เขาสู้เต็มที่นะเด็กเขาก็ใส่เต็มที่อ่าจบรายการแข่งขันไปแล้วแปลว่าเข้าเข้าอันดับสองฮะรายการนี้เข้าอันดับสองผลัดผสมนะครับเนี่ยเด็กๆเขาก็ขึ้นมาแล้วครับ เออแต่นี้ก็พลาดไปนิดเดียวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เออเหรียญทองเยอะแล้วเอาเหรียญเงินซะบ้างโอ้ เนี่ยไม่เป็นไรเด็กๆเนี่ยเนี่ยโอกัสเนี่ยตัวเล็กกว่าเขานั่นน่ะโอ้โห แต่เร็วมากนะครับเนี่ยเหรียญทองเต็มคอเลย <laughs> โอ้
แน่นอนเอาวินแน่นอนเลยใช่ไหม
เจ้าโอกัสนี่แหละนี่แหละนี่แหละเจ้าตัวแสบนี่แหละเร็วมาก
วินเหรอ
อืมนั่นแหละนั่นแหละดึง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 อยู่ไม่เป็นสุขหรอก
นะกัดไหวนะ กัด ไหวใช่ไหมไหวใช่ไหม นะ
นี่แหละ
ไหวนะ
เขาเดี๋ยวจะไป
เดี๋ยว
ไอ้นั่นละเปลี่ยนชุดเดี๋ยวก็จะไปรับเหรียญที่
ก่อน ไหวเปล่า นะ
เวทีแล้วนะครับเดี๋ยวเขาให้เขาไปล้าง
ตอบก่อนที่ไหวไหม
เนื้อล้างตัวก่อนนะครับเนี่ยเนี่ยอืมเดี๋ยวล้างเนื้อล้างตัวก่อนเดี๋ยวก็จะไปที่เวทีแล้วครับ
ไหวใช่ไหม ใช่ต้องมั่นใจไหวไหม โอ้ตายแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นไหวนะไหวนะ
เออนี่แหละทีมเราสี่คนนี่แหละ
โอ้ตายเลยมีคนไหวอยู่คนเดียวตายเลย
เมื่อกี้ลงไปโอ้
ทำไงเนี่ย
เนี่ย